โอ้โห โหดไม่ใส สวัสดีครับผมน้าต้อมขายฟอร์ดครับวันนี้ที่ฟอร์ดอาร์เอ็มเอสาขากัลปพฤกษ์นะครับผมวันนี้มีตัวดุดุโหดโหดแต่งยังไงให้โหดแต่งยังไงให้เท่ครับวันนี้ต้องพาดูครับตัวนี้ครับผม นี่ด้านหลังของต้อมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวDBL Sport นะครับผมราคาเขาจะอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับผมแต่ที่สำคัญเลยวันนี้ดุที่สุดเลยนะครับผมนี่เริ่มจากกันชนด้านหน้านะครับ ของตัว Extreme นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น เจ้าแรกเลยที่อยู่ในประเทศไทยครับ จัดแต่งตรงนี้แบบโหดโหดดุดุต้องใช้คำว่าโหดดุจริงๆครับ ตัวนี้ตัวจริงหล่อมากนะครับผมมาพร้อมกับสกู๊ปข้างบนนะครับผม สกู๊ปของฟอร์ดเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมตัวกันชนด้านหน้าของ Extreme นะครับ จะ match กันกับ light bar ข้างบนเลยครับไฟสาสี่จุดข้างบนนะครับ จะมา match กันกับกันชนด้านหน้านี้นะครับผมกันชนด้านหน้านี้เป็นต้องบอกเลยว่าเหล็กจริงๆแข็งแรงจริงๆนะครับผมพร้อมห่วงลากให้นะครับผมมาถึงด้านข้างด้านล่างนี้เลยครับผมก็ไฟ LED นี่คือใช้งานได้จริงครับเหมาะกับสายลุยเดินป่านะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการชนเลยนะฮะหน้าเละแน่นอนครอบไฟหน้าอันนี้ทำให้แน่นอนนะครับผม ต่อมาเราพาดูด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับ ในส่วนของตัวกันชนของ Extreme นะครับจะรับกันกับคิ้วซุ้มล้อให้แล้วครับ เป็นแบบฟันเฟืองนะครับผมแล้วก็ ด้านล่างนะครับ ส่วนเรื่องของล้อนะครับ จะ รัดด้วยแม็กโอเอซิสนะครับรัดด้วยยางอาซันนะครับผม ขนาดของล้อยางนะครับ 33/12.5 นะครับผม R20 นะครับผมของตัวนี้นะฮะยางแม็กเป็นของ Oasis นะครับผมภายในนะครับผมปีกนกเป็นของยงนะครับผมแล้วก็มีการ ปรับ ยกความสูงขึ้นมา 2 นิ้วนะครับผมโอ้โหเรียกว่าดุเลยครับผม มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างอันนี้ ด้านข้างสำหรับบันไดข้างก็จะเป็นของไอ้นี่เลยนะครับผมของ Hamer นะครับดุไม่แพ้กันครับ เพื่อที่จะให้มันรับกันดุดุโหดๆนะครับผมแล้วก็จะมีกาบด้านข้างเป็นของ วิกเตอร์นะครับ body kit design นะครับผมก็ ทั้งกาบด้านข้างนะครับ ตัวกันชนเหล็กด้านข้างต่างๆบันไดข้างต่างๆ ก็จะมา match กันทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างจะลงตัวครับผมด้านท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของนี่ครับ Hamer ปืนกลนะครับผมหรือใน นิตูรี่นะครับผม มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของครอบฝากระโปรงนะครับผม FORD ดุๆแบบนี้เลยครับดำเงานะครับผมแล้วก็อะคริลิกให้นะครับ เป็นแบบนี้จะรองรับกันกับชุดกันชนดุๆเลยนะครับผมมาดูด้านข้างครับ นี่ เป็นที่นิยมเลยครับรองรับนะครับสำหรับยูโรไฟนะครับผม HKS นะครับปลายท่อออก2คู่ออก2ข้างเลยนะครับผมตัวนี้ เสียงดังดุดุโหดๆนะครับ มากับชุดแต่งโหดๆแรงๆดุๆนะครับกันชนด้านท้ายเป็นของ Hamer นะครับผม ตัวนี้กันชนด้านท้ายนี่ก็คือสามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับผมของแบรนด์ Hamer เรานะครับผมมีรับประกัน warranty ให้ 1 ปีนะครับผมสามารถเคลมได้นะครับในเรื่องของสีของกันชนท้ายนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวคันนี้ต้องบอกเลยว่าดุมากโหดมากนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถ การสไตล์การแต่งแบบนี้ อยากจะให้ตกแต่งแบบไหน หรือว่ามีรูปแบบแบบไหนบอกต้อมได้เลยครับ เดี๋ยวต้อมจะ จัดการให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับดอกเบี้ย 0% 5 ปี หรือ 4 ปี หรือว่าอยากได้ชุดแต่งอย่างเดียว หรือว่าของแถมส่วนลดทักมาหาต้อมได้เลยครับ ฝากช่องด้วยนะครับน้าต้อมขายฟอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับผม หรือโทร 0922955508 วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อยากเห็นหน้าของเจ้าตลอดเวลา อ้ายก็รู้ตัวดีว่าอ้ายเป็นได้แค่คนคั่นเวลาคงบ่มีปัญญาที่จะดึงให้เจ้าลงมาจากฟ้าย้อนเจ้าอยู่ทั้งบนนั้นอยู่เคียงคือเทวดา เจ้าคงบ่แนมลงมาให้เปลืองสายตาเจ้านางฟ้าอ้ายแค่หมาที่คอยนั่งแย่งแค่ฟ้าอ้ายอยู่ดินเจ้าอยู่ฟ้า
เสียงกอง